ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกๆคนนะคะ มาพบกับศิลปะกับคุณครูจูนกันนะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนๆนะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของทฤษฎีของสี วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องค่าน้ำหนักของสีนะคะ หรือเรียกว่า value นั่นเองนะคะ เป็นการใช้สีนะคะที่ให้ค่าน้ำหนักของสีที่มีความแตกต่างกันนะคะ เพื่อทำให้เกิดความกลมกลืนกันค่ะ เกิดระยะใกล้ไกลลึกแล้วก็ตื้นนะคะ ซึ่งทำให้ถ้าเกิดว่าเรานะคะไล่สีได้ดีนะคะ ก็จะทำให้ภาพนั้นนะคะมีความกลมกลืนกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีหลักการใช้สีง่ายๆเลยนะคะ เราจะเอาสีนะคะตรงกลางเป็นสีหลัก อย่างเช่นเราเอาสีแดงเป็นสีหลักนะคะ แล้วเราจะทำให้มันเข้มขึ้นนะคะ ไล่ระดับไปทางเข้มนะคะ เราก็จะเพิ่มสีดำลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้สีนะคะ มีค่าระดับที่อ่อนลงนะคะ เราก็จะใช้สีขาวนะคะ เป็นตัวทำให้สีเกิดค่าน้ำหนักที่มีความอ่อนลงค่ะ ซึ่งค่าระดับของสีนะคะ ก็จะมีหลายเฉดสีเลย ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนะคะ จะผสมสีได้มีน้ำหนักเข้มหรือน้ำหนักอ่อนได้มากกว่ากันค่ะ บางคนนะคะอาจจะผสมสีได้เป็นเฉดสีเป็น ยี่สิบสามสิบ เฉดสีเลย บางคนอาจจะผสมได้น้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับการใส่ค่าน้ำหนักของแต่ละสีลงไปค่ะ ค่าน้ำหนักนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตรงกลางนะคะ ไล่ไปทางอ่อน แล้วก็ตรงกลางไล่ไปทางเข้มนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการไล่ระดับสีกันนะคะ สีมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สีนั้นมีบทบาทสำคัญในการออกแบบและชีวิตประจำวัน สามารถดึงดูดความสนใจของเราไปที่ภาพนั้น สามารถสื่ออารมณ์และความรู้สึก และยังสามารถสื่อสารได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดหรือตัวอักษร แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสีใดเข้ากันได้หรือสีใดไม่เข้ากัน คำตอบก็คือทฤษฎีสีนั่นเอง บรรดานักศิลปินและนักออกแบบได้ศึกษาและใช้ทฤษฎีสีมาหลายศตวรรษ ซึ่งพวกเราก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน เราเลือกใช้สีเวลาออกแบบงาน หรือแม้แต่เวลาที่เราเลือกเสื้อผ้าก่อนออกจากบ้าน เพียงแค่เราทำความเข้าใจทฤษฎีสีกันสักหน่อย มุมมองที่เรามีในการมองสีสันจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ก่อนอื่นต้องเริ่มทบทวนความรู้เดิมกันก่อน เริ่มจากพื้นฐานกันสุดๆ นั่นก็คือ สีปฐมภูมิ และสีทุติยภูมิ ถ้าเรายังจำกันได้ นั่นแปลว่าเรามีพื้นฐานทฤษฎีสีอยู่บ้าง สีเหลืองผสมสีแดงได้สีส้ม สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียว สีน้ำเงินผสมสีแดงได้สีม่วง ถ้าเราผสมสีเหล่านี้เข้าด้วยกัน เราจะได้เฉดสีต่างๆมากขึ้น เช่น สีแดงส้ม และสีเหลืองเขียว ซึ่งเมื่อนำมารวมกันก็จะกลายเป็นวงล้อของสีนั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูเรื่อง Hue Saturation Value คำเหล่านี้เป็นคำที่เราไม่ได้เจอในชีวิตประจำวัน แต่มีความสำคัญในการทำความเข้าใจ คำว่าสีสันต่างๆ Hue คืออีกคำเรียกของคำว่าสี ความอิ่มตัวของสี saturation หมายถึงความเข้มของสี คือตัวสีนั้นจะดูจางหรือเข้ม น้ำหนักของสี value หมายถึงความสว่างและความมืดของสี ไล่จากดำไปหาขาว ทีนี้เราคงเห็นแล้วว่าพระเอกทั้งสามของเราทำให้เกิดเฉดสีมากมาย เช่น จากสี Deep Reddish Brown ไปสีอ่อนๆอย่าง Pastel Pink ผู้คนได้ทดลองสูตรต่างๆ จนได้ผลดีโดยอ้างอิงจากหลักที่เรียกว่า ความกลมกลืนของสี สิ่งที่เราต้องใช้คือ วงล้อสี สูตรที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้สีเดียว โดยเราเลือกสีมาเพียงสีเดียว ปรับความอิ่มตัวของสี และน้ำหนักของสีเพื่อให้เกิดสีต่างๆ จุดเด่นของการใช้สีเดียวก็คือ เรามั่นใจได้เลยว่าสีที่เลือกมาจะเข้ากันได้แน่นอน ต่อมาคือ การใช้สีข้างเคียง หรือการใช้สีที่ถัดมาจากสีตั้งต้นที่เราเลือก เช่น สีแดงไปหาสีส้ม หรือสีโทนเย็นจากสีเขียวไปหาสีน้ำเงิน เราสามารถลองผสมสีในวงล้อสี เพื่อหาสีที่เราชื่นชอบ หรือมีเอกลักษณ์ เพียงแค่สองสูตรแรกนี้ก็ช่วยให้เราเกิดไอเดียในการผสมสีมากมาย
แบบที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการไล่สีแบบใช้สีขาวแล้วก็สีดำเพื่อลดแล้วก็เพิ่มค่าน้ำหนักของสีค่ะ แบบที่สองนะคะก็จะเป็นการไล่สีโดยใช้สีใกล้เคียงในวงจรสีนะคะ เพื่อเพิ่มค่าน้ำหนักและลดค่าน้ำหนักของสีค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการไล่สีแบบกลมกลืนนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย เรามาดูวิธีการทำงานในวันนี้กันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการทาสีที่เราเลือกมาก่อนนะคะ อย่างเช่นช่องแรกเลือกสีแดงมาก็ทาสีแดงในช่องที่สี่ก่อนให้เต็มเลย เสร็จแล้วเราก็เอาสีแดงนะคะ ทาในปริมาณที่ไม่เข้มเท่ากับช่องแรก ช่องไปก็เราจะทาช่องที่สามนะคะ ก็ทาสีแดงลงไปก่อนแล้วเอาสีขาวทาทับค่ะ เพื่อลดระดับค่าของสีลงให้มันมีความอ่อนลงนะคะ แต่จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราทาไปแล้วนะคะ แล้วค่าระดับสีมันแตกต่างกันมากเกินไปอย่างเช่น มัน มันเข้มกว่ากันหรือว่ามันอ่อนกว่ากันมากจนเกินไป เราก็เอาสีหลักนะคะ กลับมาทาทับนะคะ เพื่อให้ค่าระดับสีมันไม่แตกต่างกันจนเกินไปค่ะ เราจะไล่จากด้านตรงกลางนะคะ ช่องที่สี่แล้วก็อ่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ โดยการผสมสีขาว และเราก็จะมาทำส่วนที่เป็นสามช่องด้านล่างนะคะ โดยเราจะเพิ่มน้ำหนักทำให้สีนะคะ มีค่าระดับสีที่เข้มขึ้นนะคะ โดยการใช้สีดำ สีดำนี่มีค่าของสีแบบเยอะมากนะคะ ก็คือเข้มมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่องที่ห้าเราจะทาเพียงแค่บางๆ แทบมองไม่เห็นเลยนะคะ สีดำ แล้วเอาสีแดงนะคะ ทาทับลงไป ส่วนช่องถัดไปนะคะ เราก็จะเพิ่มปริมาณสีดำเพิ่มขึ้น ขึ้นมาอีกเพียงนิดเดียวนะคะ ค่าของสีก็จะเข้มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงช่องที่เจ็ดช่องสุดท้ายนะคะ เราก็จะเพิ่ม แต่ว่าเราจะไม่ทาสีดำแบบสีดำสนิทแบบเข้มสนิทเลยนะคะ เราจะต้องมีค่าของสีแดงนะคะ ปนเข้าไปในสีดำด้วย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สีต่อไปนะคะ ที่ครูจูนเลือกมาก็จะเป็นสีเขียว เราก็เลือกสีเขียวขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสีเขียว สีขาว แล้วก็สีดำเพียงแค่สามสีนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะผสมสีออกมาได้อีกเยอะแยะมากมายเลย จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ได้มีแค่เจ็ดระดับเจ็ดสีเท่านี้ แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สีได้เลย โดยน้ำหนักการเพิ่มน้ำหนักมือของเราเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนกับช่องด้านอันแรกเลย ทำเหมือนกับสีแดงเลย อันนี้ก็เป็นสีเขียวก็เพิ่มสีขาวลงไป ส่วนฝั่งที่เข้มนะคะ ก็ทาสีดำอ่อนๆ แล้วก็ทาสีที่เป็นสีหลักลงไปเท่านั้นเองนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกช่องนะคะ นักเรียนก็ดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็ผสมสีให้ถูกต้องค่ะ โดยวิธีการแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะตีเส้นเป็นแนวยาวนะคะ ช่องก็จะเป็นแบบยาวๆ เราจะไม่ทำช่องถี่ๆด้านในนะคะ เราก็จะระบายแบบไล่สีนะคะ อันนี้เราจะเน้นความกลมกลืนนะคะ เราจะไม่ระบายเป็นช่องนะคะ เราก็ทาสีดำลงไปก่อนเลย แล้วก็เบามือต่อด้วยสีแดงทับบนหมุนลงไปทับสีดำเลยนะคะ แล้วก็ทาสีแดงออกมาเบามือใช้สีขาวนะคะ ทาทับลงไปในส่วนที่เราเบามือ แล้วก็ทาสีขาวให้เต็มช่องจนถึงขอบของช่องเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะทุกช่องเลยค่ะ แล้วก็เลือกเฉดสีนะคะ จะเลือกเฉดสีเป็นสีอะไรก็ได้เลยนะคะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจูนก็จะให้เรานะคะสร้างช่องตารางนะคะ ซึ่งตารางนะคะก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็เป็นแนวนอน นักเรียนนะคะ ตีช่องตาราง ก็วัดประมาณหนึ่งนิ้วอะค่ะ ก็คือความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วของไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนก็วัดเป็นหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็วัดลงมาหนึ่งนิ้ว ไล่ลงมาก็ให้ได้ทั้งหมดเจ็ดช่องแบบนี้นะคะ นักเรียนก็ตีช่องยาวไปให้ได้เจ็ดช่อง แล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ ก็เป็นความกว้างนะคะ ก็เป็นหนึ่งนิ้วเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำเป็นตารางแบบส่วนที่เป็นส่วนแรกนะคะ ก็ใช้ขีดเส้นยาวไปเลย นักเรียนก็ตีกรอบก่อนอันดับแรก แล้วก็ขีดตรงกลางลงมาแบ่งครึ่ง ฝั่งหนึ่งเป็นแบบตาราง และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบไล่สีแบบกลมกลืนแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตามในคลิปนะคะ ที่คุณครูจูนสอนได้เลย แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพส่งผลงานมาให้คุณครูจูนดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ